เมื่อคุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ที่เกินค่ามาตรฐานมีผลกระทบต่อสุขภาพ ครอบครัวก็จะให้กลุ่มผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวสวมหน้ากากอนามัย ปิดประตูหน้าต่างให้อยู่แต่ในบ้านเพื่อที่จะลดการเผชิญกับฝุ่นนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง อยู่ติดกับดอยพระบาทเลยครับ มักจะเกิดไฟไหม้เกิดไฟป่า แล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพทุกปีตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนเมษายนครับ
พวกเราอยู่ตรงนี้ก็จะมีปัญหาแทบจะทุกๆปี สำหรับผู้สูงอายุและก็กับเด็กเล็กๆเนี่ยจะได้รับอาการเป็นกลุ่มแรกๆก่อน ต่อมาก็จะเป็นกลุ่มที่วัยทำงาน ถ้าคนไหนสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ก็จะมีอาการหนักหน่อย
ล่าสุดทางศูนย์บริการสาธารณสุขในสังกัดเทศบาลเมืองเขลางนครจังหวัดลำปาง ซึ่งอยู่ใกล้กับดอยพระบาทมากก็ต้องเตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่ในการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะครับ รวมถึงเตรียมเป็นแบบห้องปลอดฝุ่นเลยครับ เพื่อให้ประชาชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยครับสามารถเข้ามาใช้บริการได้ตลอดเวลาเลยครับ
ของเทศบาลเราเองก็จะมีอยู่ 1 จุดนะครับ แล้วก็ศูนย์บริการสาธารณสุขของเราทุกศูนย์นะครับจะต้องมีห้อง กรีนรูมนะครับ เตรียมไว้นะครับเพื่อรองรับสถานการณ์กรณีที่มี ในพื้นที่ของเรามีอยู่ในภาวะวิกฤตนะครับ
ถ้ายังจำกันได้คุณผู้ชมดอยพระบาทนี่จะเป็นชื่อที่เราพูดถึงทุกปีนะครับในช่วงเวลานี้เพราะมักจะเกิดไฟป่าจนส่งผลกระทบต่อสุขภาพของชาวบ้าน ปีนี้นอกจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเตรียมความพร้อมในการดูแลเรื่องสุขภาพให้กับชาวบ้านแล้ว หมู่บ้านที่อยู่ติดกับป่าก็ยังได้ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ช่วยกันทำแนวกันไฟ แล้วก็เฝ้าระวังป้องกันไฟป่าอีกด้วยครับ